ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านนะคะบูราโนค่ะ เมืองลูกกวาดค่ะ เมืองสีลูกกวาดนะคะ ในเมืองอยู่ใกล้เวนิสเพียง1 ชั่วโมงนะคะ ดูสิคะบรรยากาศภายในหมู่บ้านเต็มไปด้วยเมืองสีลูกกวาดนะคะ แล้วก็มีลำคลองค่ะที่นะคะพาดกลางหมู่บ้านนะคะอยู่ตลอดเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็เมืองนี้ก็เป็นที่นิยมในเรื่องของลูกไม้นะคะ เป็นที่ผลิตลูกไม้ที่น่ารักน่ารักนะคะทำเป็นเสื้อผ้านะคะผ้าเช็ดหน้าอะไรต่างๆรวมถึงหน้ากากด้วยนะคะ เดินตามมานะคะ สีลูกกวาดเรียกว่า 360 องศาเลย
Oui, moi, lui, ça ne choquera pas, là.
เป็นเมืองที่น่ารักมากนะคะ การจราจรในนี้ไม่มีรถเลยนะคะ
Yo porque saque el canal con el agua, sorry.
ร้านค้าร้านรวงนะคะ ก็จะขายพวกลูกไม้เป็นส่วนใหญ่นะคะก็ร้านอาหารก็จะมีนะคะ ทั้งเจลาโต้นะคะเครปก็มีนะคะมีไอศกรีมด้วยเห็นไหมคะเรือที่จอดก็จะเป็นเรือของนะคะคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่ดูสิคะน่ารักมากๆเลยอ่ะเนาะสีสันของบ้านน่ารักมากอุ๊ยดู The Dog ก็น่ารักนะคะ The Dog ขายเครื่องประดับ
มืด
มืดไป โอ้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านถัดไปค่ะมูราโน่นะคะ เป็นหมู่บ้านเครื่องแก้วค่ะ เดี๋ยวตามมานะคะ